QuickServ Unpack วันนี้พบกับ Aruba หกสองศูนย์ศูนย์ F PoE Series Model เจ แอล เจ็ดสองห้า เอ ภายในกล่องมีสาย เอ ซี Power ขายึด rack น็อต ยางรองกันลื่น คู่มือและบลูทูธ dongle สำหรับติดตั้งผ่าน Aruba ซี เอ็กซ์ Mobile Application ด้านหน้าของตัวเครื่องนะคะ ประกอบไปด้วย ยี่สิบสี่ พอร์ต สิบทับร้อยทับพัน เบส T ไฟแสดงสถานะ ปุ่ม Reset สิบ Gigabit เอส เอฟ พี Class สี่ พอร์ต ยู เอส บี Type C Console Port แอล อี ดี Mode Dedicated Management Port ยู เอส บี Type A Serial Tag ด้านหลังนะคะมี System Fan Power Supply Fan และช่องเสียบไฟ ไอ อี ซี สามสองศูนย์ สี่สิบสี่ แล้วพบกับ QuickServ Unpack ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ